ธรรมชาติเอ่ยไม่พงโสภาเลย
แหมเขาโสภาอยู่นะครับธรรมชาติ
ธรรมชาติเอ
ธรรมชาติวางวาย่
ย
เมื่อไรสิ้นทั้งอินทรีย์
ไม่พงโสภาเลย ธรรมชาติเอ่ย ไม่พงโสภาเลย
ไป โอ้ย
ทำไมจึงเฉยเฉยเฉย ธรรมชาติเอ๋ย
อ้าว ยายาเหลือไม่กี่คนก็เอายายา
นั่นเดินลงไปละไปไหนอ่ะ เข้าไปได้ทางโน้นก็ไปได้แห้ง
มันแห้งมันแห้งถึงเกาะนี่แหละฮะ
อืมทางโน้นลง เดินเออลงไปทางโน้นดีกว่าเดินไปดูทางโน้น
ไอ้ตรงเฮือนสวนไปดูก็แค่เห็นน้ำแค่นั้นแหละฮะ
เออ
มันเห็นบันได
เนี่ยลงไปดูทางโน้นข้างล่าง
ไม่รู้เรื่องเปียกไม่ได้ยิน
มีศูนย์อพยพยังอยู่กันเลย
ไม่เห็นด้วยไม่ได้ยิน
ยังไงเปียก
ทำอะไร
ไม่เห็นแล้วไม่ได้ยินด้วยอะเปียก
จัดดอกไม้ ไม่เห็นแล้วก็ไม่ได้ยิน
<laughs> ไม่เห็นแต่ไม่ได้ยินอีก ทั้งหูหนวกตาบอดแล้วไม่ใช่
ไม่ได้ยินอยู่แล้ว
นั่นไงมาถึงนี่แล้ว
โอ้
ลงไปไหว้ได้
เอานี่ไว้ไหว้
สาธุสาธุ
สาธุ เอาไม่เห็นไหว้กลับเลยโอ้ยได้ไง น้องน้ำอ่ะ
โอ้ยดูนะยังเยอะแยะเลยโอ้
น้องน้ำน้องน้ำ
มันมาจากไงไปยังไงเยอะแยะเหลือเกินมาน้ำท่าทานโอ้
ไม่มีใครปักปักเอาไว้บ้าง
ไปใส่ปี๊บใส่โอ่งไว้หน่อย
น้ำขึ้นน่ะ
โอ้โหอะไรนี่เละเทะเลย
ไม่เหลือ
<laughs> อะ
ของเตรียมทิ้ง
โอ้
ของหลวงพ่อตันนะทีเนี่ย
อ่ะมาตันออกมา
หลวงพ่อตันอ่ะ
โห ดูในช่วงนี้ชัก
ท่านโดนบอกว่า
<laughs> ปิด
ไอ้พวกของที่เก็บไว้ในตู้อ่ะ ออกมาเละตุ้มเป๊ะหมดทั้งหนังสือ
หนังส่งหนังสือ
โอ้ยเนี่ย
ทั้งตู้เหล็กตู้ไม้
โอ้
วันนี้
เละเทะเลย โอ้
ตุ้มเป๊ะ
เละกว่านี้ก็มีค่ะ เละกว่านี้
หนังสือมันยุ่ยไปกับน้ำซะเยอะละ
เละตุ้มเปะ
ป้ามีมี
เละตุ้มเปะ
่
มันมีอพยพไปไหน
เละตุ้มเปะ
ก็จะไปไปดูบ้านค่ะน้ำท่วมบ้าน
<laughs>
โอ้ยจะไปเหลือยังไงอะบ้านป้ามีอะ
ไปดูทำไมบ้านน่ะ
มันขี้ตมมันอันนั้นค่ะ
เอาไปดูมันยังไม่เห็นหรอกน้ำมันยังไม่
เวลาขี้ตม
ต้องดำไปเลย
แห้ง ไปเห็นอะไรขี้ตมขี้ตำ
ระวังระวัง
เช้าเจองูไอ้เยอะเลยค่ะงู
แก้ว มันกระจกเด้อครับ
งูเป็นปลาไหลเลยค่ะมันไม่มี
งูมันไม่มีที่อยู่แล้วมันก็เลื้อยไปเรื่อยอะ
ว่าไหน ที่นี่
ไม่ค่ะอยู่ที่บวร
พื้นตรงโน้นก็ยังไม่แห้ง
ไปห้าสอที่ดินมันดาวค่ะบางครั้ง งูเป็นปลาไหลเลยค่ะมันไม่มีแรงหมดแรง
มันไม่มีของกิน
ไม่มีอะไรกิน
มันไม่มี
เพราะว่ามันไปมันฝูน
มันไม่ได้กินอะไร
มันไม่ มันไม่มีแรงไป
มันไม่ได้กินอะไร
นี่ก็เลยมองมันตาย
เอ
พยายาม
องูไม่ได้กินอะไร
พยายาม save
เซฟตัวเอง
ชีวิตมันอ่ะ
จะบอกเป็นงูเป็น
ใช้พลังงานไป
ปวกมันขึ้นมา
ปลาไหล
น้อยไม่ค่อยเคลื่อนไหว
เป็นจอม มีน้ำขึ้นมานี่ตั้ง
อ้าวเดี๋ยวก็มีเห็ดให้กิน
ตั้งกองจอมปลวก
เห็ดปลวก
ไม่รู้ใครเอาน้ำกระแทกมัน
เหรอ
ค่ะมันก็เลยแตก
อ๋อ
โอ้ศาสตร์สร้างขึ้นมา
โอ้ย
มันไม่อยู่แล้ว
น้ำเอ่ยน้ำน้ำน้ำใครเคยเห็นน้ำหรือเปล่า
น้องเคยเห็นน้ำ <laughs> น้ำมัน ตัวโตไม่เบา
น้ำมันน้ำมาท่วมไม่เบา
น้ำมันแพงไงครับ
โอ้โหนี่เละเทะเลยเนี่ย
ตุ้มเปะตุ้มเปะ
ระวังมือนะครับ
ลื่นนะครับมันลื่นนะครับ
ลื่นนะคะลื่นลื่นลื่นเลยล่ะค่ะ
มือนะครับมือนะครับ
อืม
มือ
แต่อันนี้ไม่ได้ห้าสอเลย
อย่าขนาดไม่ใส่เกิบยังมือเลย
อืม
โอ้โห โอ้ โอ้ กองใบไม้ มันมาไงไปรวมอยู่ตรงนั้น
ไม่รู้มันใบไม้ร่วงนะ
เออทำไมมาปลอมอยู่ตรงนั้นน่ะเนาะ
เออแล้วมันมารวมอยู่ตรงนั้นใครไปกวาดไว้
เออ เป็นปุ๋ยพอดีตั้งกองปุ๋ย
ไม่มีใครไป ไม่มีใครไปกวาดเลยทำไมมันมารวมกองอยู่ตรงนี้
เป็นวังน้ำวนครับตรงนี้
ก็ตั้งกองปุ๋ยพอดีครับงี้
วนพอดี
เออตลกเนาะ
ตั้งกองปุ๋ยพอดี
วังน้ำวน วนมาตรงนี้พอดี
ตายมัดไม้น้อยไม้เล็ก
นั่นนั่นนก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 อันนี้
นกเยอะค่ะนกบางทีนกแปลก
มัน
ไม้เล็กไม้น้อยตายมัด
จะยาว
ดูรอยขีดนี่ครับมันท่วมมาถึงนี่นะครับ
ไหน
นี่ฮะ
ขีดแล้วไหนขีดไหน
โอ้ย
อยู่ห้า
ไหน
เนี่ย
ใช่เหรอ
สีมันต่างกันไหมฮะเนี่ย
อ๋อปีนปีนนี่เหรอ
อ๋อเออ
นั่นแหละคือระดับน้ำ
เนี่ยแถวนี้ตาย
มี
เออ
รอยแต้มนะเนี่ย
มายืนตรงนี้ประ
ไม่ใช่ไม่ถึงข้างล่าง
ประมาณถึงนี่พอท่านอะ
ไม่ถึงนั่นน่ะ
เนี่ยถึงเอวเนี่ย
ไม่เออนั่นแหละ
ผาแต้ม
เออ
ผาแต้มจำลอง
ยานางยังมีให้กินนะเนี่ยไม่ตายยานาง
ต้นนั่นอะไร
อืมยังมียานาง
อ๋อ
ตีนจำตีนจำ
จำจริงจำ
ปีนปีน
นี่ตีนจำ
ไม่ตาย
ไม่กินกันนะ
ตีนจำ
มันเขาใช้สมองจำกันอันนี้มันใช้ตีนจำ
เยอะเลย อืม
ไม่ตายเนี่ย
อ่าไม่ตายด้วยเนาะ
มันไม่กิน
ค่ะ
เก่งจังเลยตีนจำนี่
อ่า
กลับป่า
อยู่
โดนน้ำท่วม
โอ้ยกินดีกรอบดีโอ้ยครี
โอ้ย ถ้าใช้สมองจำคงตายไปแล้ว
อ่าเนี่ยตีนตีนจำ
ไม่มีใครเก็บไว้กิน
นี่มันใช้ตีนจำ
ไม่ค่อยกินกันเลย โอ
กินไม่เป็น
้ย เอ่อร้อยเอ็ดนะเขากินกัน
ตาเลยอ่ะร้อยเอ็ด <laughs>
ตาอุทัย
เออตาอุทัย
อ่าไทย
ข้างล่างก็ยังห้าสอยังไม่ได้
โอ้ยไปไหนก็ไม่ได้
นนกอไผ่
วนอยู่ในบนเนี่ย
ท่าน้ำ
อ้าวลงไปว่ายน้ำได้เลยใกล้ๆมีท่าน้ำ
ท่าน้ำ
อันแสนเหม็น <laughs> น้ำไหลอยู่นั่นเนี่ย
น้ำเอ่ยน้ำเน่า
อ่า
น้ำน้ำที่ไหล
มันไหลอยู่นะ นี่เห็นไหม ไหลไปเรื่อยๆ
ดีกว่าน้ำใส ที่นิ่ง
มันก็ค่อยๆลอยไหลลงไปบ้าง
เนี่ย มันก็ใสอยู่นะครับ
แต่ตอนนี้ค่ะพายเรือยากติดติดติดหมด
ใช่มันมีไอเราไม่เห็นเนี่ยไม่เห็นตุ่มหิน
ค่ะ
ตุ่มหินต่างๆเราไม่เห็นมันมันปุ๊บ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 
อันเนี้ย
พวกขับเรือ
ระวังแล้ว
เจอ เกยหิน
วิ่งเร็วๆสนุกสนุก <laughs> ตุ้ม แต่มันตกไม่ตายเหมือนกับบนบนหกข้างบนหรอก ข้างบนพื้นถนนพื้นอะไรตุ้มตีลังกาหัวฟาดพื้นตายไอ้นี่หัวฟาดน้ำไม่เป็นไร
ฟาดน้ำไม่เป็นไร
ทำไม ตกน้ำตกน้ำก็ป๋อมแปม
หัวฟาดน้ำไม่เป็นปัญหา เออ
เพราะข้างล่างก็ยังถ่ายไม่ได้ไม่ทันส่องได้
เออยังเลยโอ้โหยังเป็นเนี่ยครึ่งหัวเข่าคนเนี้ย
ยังค่ะยัง
เนี่ย
ว่ายได้อยู่
นั่นไอโห
นั่น
ไกลเชียว
มาเรียกค่ะเรียกละ
เรียก
เพราะว่าเดี๋ยวบ่ายโมงบ่ายโมงจะโฮมแพงกันที่นั่นแหละค่ะ บวร
อ๋อนี่เหรอเนี่ยสัญญาณเรียกเหรอ
ไม่แล้วแต่แกไม่
โอ้ยสัญญาณโห
ไม่
ฮะ
ไม่ใช่หรอกค่ะ
เพลงมั้ง
เสียงเรือ
โอ้
กี่โมงอ๋อบ่ายโมงหกนาทีใช่ไหมคะ
เออไม้เท้าเราไปหายไปไหนไม่รู้
ฮะ
ไม้เท้าเรา
อ๋อที่เคยถือ
ไม่เท้าใช่ครับ
เออ ไม้เท้าเบาๆเอามาจากปากใต้
อ๋อตอนที่ชุดขาวนั่นแหละครับ
เอ อตั้งแต่ยุคโน้น
อยู่ในห้องพิพิธภัณฑ์ครับ
ฮะ
นู่นห้องพิพิธภัณฑ์
โอ้ยพิพิธภัณฑ์เลยเก็บในพิพิธภัณฑ์เลยอ่ะ ไม้เท้า
ถึงสมรรถภาพ
มีเงาสะท้อนน้ำนะดูไหม สิง
โอ้
สิงอยู่บนอาสนะคนละฮะ
ช่วงนี้พวกสัตว์ต่างๆมันหน่อยมากิ้ง
มันไม่มีมันไม่ได้กินอะไรกันนะโอ้ยมัน มันมันเออมันรอดมากันดีเราไม่ได้กินอะไรเลยพวกเรายังกินได้มีกินมีอะไรกิน มันเออไม่ได้กินอะไรเลยนะ เออ เอา
แถม
น้ำเอ่ย
แถมจะโดนจับกินให้ด้วย
อืม เนี่ยน้ำท่วมโลกแล้วก็อดทำไงเราต้องหาเรือโนอาไว้หลายๆลำ
ผักกระเฉดค่ะ
อ่ากินผักบุ้งผักกระเฉด
ผักกระเฉดที่ที่ลอยตรงที่เอ่อท่าปลาสุกรนั่นแหละค่ะเป็นผักกระเฉดกอใหญ่ที่เรา
ผักกระเฉด ผักบุ้ง
อ๋อ
ก่อนนั่นแหละค่ะ ประกาศนี่จะทยอยเก็บค่ะ
อ่า
ก่อนนั่นแหละค่ะ ก่อนที่ท่านเห็นนะคะ
บ่ายโมงสิบนาที ผักอะไรอีกนะผักผักบุ้งผักกระเฉดแล้วก็ผัก
ผักพาย
ไม่ใช่
ไม่กินดี
กระจับ
ไม่ใช่
แพงพวย
เออแพงพวย
อะไร
<laughs> นึกถึงชื่อเพลงไอ้แพงพวยนี่ไม่ค่อยออกเลยตลก หลายทีแล้ว
ไม้บัวไม่เห็นมันกิน มันยืด
สายบัวมันก็
มันลอยไปหมดแล้ว
ไม่ไม่ไม่ยืดแล้วมันตาย
มันยืดแล้วลอยไปเลย
ไม่ไปแล้วไม่อยู่แล้ว เพราะบัวสายไม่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 ทน
ผักบุ้งอะค่ะเยอะ
สู้ไม่ได้บัวสาย
มันยืดตัวจนแบบมันไม่ไหว มันเลยหลุดลอยไปเลย เมื่อวานเจ้ากระทงยกตรงนี้ลงไม่ไม่ใช่อันนี้อันข้างบน มันหนัก
อันนี้ยังไม่ได้ประกอบนี่
ค่ะยังค่ะ
ครับ
เตรียมไว้
สำรองไว้
มาแล้วแดนดิน
สำรองเอามาโชว์
ถิ่นไทย เก็บภาชนะเรียบร้อยแล้ว
อ่า อยากเก็บซะ
เหนื่อยไหมครับประธานครับขึ้นมา
เหนื่อย
เหนื่อยเลย
เออ เหนื่อย
ผมผมยังต้องพักชั้นสามนะครับประธานนะ
เออ โอ้ย
ก็แบกของ
อายุยังเพิ่งจะสี่สิบ
หกห้าแล้วครับประธาน
ฮะ
หกห้าครับ
โอ้
สี่สิบเมื่อยี่สิบห้าปีที่แล้ว
แต่ผมปีน
เขาชื่อหนุ่มนะ แกยังไงเขาก็ชื่อหนุ่ม
ไม่ มันชื่อนม เขาชื่ออะไรอ่ะ
ไม่ใช่หนุ่มเหรอฮะ
โตเขาชอบเรียกอ่ะ
ลุม
ชื่อจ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 อ
อุ๋ยอุ๋ย อุ๋ย
จอจอชื่อ
ไม่ใช่ฮะชื่ออุ๋ย
ฮะเอออุย
อุ๋ย
อ๋อ ไม่ผมไปจำว่าหนุ่มไม่ได้
ไม่ อุยอุย
ไปละ